สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปรับขนาดตัวอักษรนาฬิกาจับเวลาให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เหมาะสำหรับการมองระยะไกลนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Giant Stopwatch Giant เว้นวรรค STOP WATCH ค้นหาครับปึ๊บ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนตรงนี้ฮะที่เป็นตัวเลขนะครับ คลิกเลยปึ๊บ ติดตั้งครับปึ๊บ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ในส่วนของคำอธิบายนั่นเอง ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งานปึ๊บ มันก็จะเข้ามาในหน้าของการจับเวลานะครับ ตอนจับเวลาก็กด Start ตามปกติปึ๊บ มันจะขึ้นวิ่งฮะเป็นวินาทีอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเอาหยุดก่อน เรามาดูตรงฟันเฟืองเพื่อปรับการเขาเรียกว่าเรามาเซต หรือว่าตั้งค่ากันเลยนะครับครับเลยปึ๊บ ในส่วนนี้นะครับ stopwatch big digit format ก็คือการ เลือกรูปแบบในการแสดงนะครับนะฮะจะเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเป็นวินาทีอะไรประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชม อันดับต่อไป อันนี้ก็คือฟอนต์นะฮะคือ รูปแบบของตัวอักษรนะครับชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผม ตรงส่วนนี้ stopwatch color scheme นะครับนะฮะก็คลิกเข้าไปเป็นการเลือกสีนะครับ สมมุติเป็นสีเขียว แล้วก็เลือกที่สีเขียว green on black นะประมาณนี้ แล้วก็ back กลับครับ ปึ๊บ เนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้วนั่นเองคุณผู้ชม ง่ายๆแค่นี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้นะครับนะสำหรับวิธี ปรับขนาด ของนาฬิกาจับเวลาให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เหมาะสำหรับการมองระยะไกลนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆ หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ Tip and Trick for you ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ